สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel guygunplaนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวของ BUILD CUSTOM GP BASE Gunpla Display Base หรือก็คือ Action Base นั่นแหละครับผม Action Base หรือฐานตั้งกันพลานั่นเอง โดยข้อพิเศษของตัวนี้ก็คือ มันจะลอกเลียนดีไซน์มาจากในแอนิเมชันเลยครับผม จากเรื่อง Mobile Suit Gundam Build Fighter นะ สำหรับคนที่เคยดูภาคนี้ก็น่าจะเคยเห็นผ่านตากันมั่งครับผม โดยที่จะเอาเครื่องนี้จะไปติดกับเครื่องใหญ่ครับผม จากนั้นก็ จะกรอกพวกข้อมูลขึ้นมา แล้วก็เล่นได้นะ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นการ เอาเสามาตั้งกันพลาไว้ข้างบนแทน ก็มาดูรอบกล่องเลยดีกว่า ด้านบนก็จะเขียนนะครับผมว่าเป็น HG Build Custom นะ ก็คือเอาไว้เล่นสำหรับตัว HG นั่นเอง จากภาค Build Fighter แล้วก็ข้างล่างเป็นชื่อครับผม แล้วก็ Bandai Spirit สองพันสิบสาม Make in Japan ก็เป็นปีที่แอนิเมชันเขาฉายนะครับผม โดย Bandai Spirit โลโก้สีฟ้านะครับ ด้านข้างก็อันนี้จะเป็น Serial Number ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็ใช้งานนะครับ ขออภัยเรื่องแสงนะ ประมาณนี้แล้วกัน โดยตัวนี้ก็คือพระเอกของภาคนั่นเอง Build Strike Gundam นะครับผม โชว์ตัว อันนี้ก็จะเป็น option ของเขานะครับผมว่าสามารถขยับนี้ได้แล้วก็ขยับนี้ได้ เดี๋ยวให้ผมประกอบเสร็จแล้วทำให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็ตัวนี้มันสามารถใส่การ์ดได้นะครับผม เป็นการ์ดของเล่นของ กันดั้มนั่นแหละ แล้วก็อันนี้คือสามารถใส่ แอล อี ดี ได้เพื่อให้มีไฟนะครับผม อันนี้เป็นวิธีการใส่การ์ดนะ อีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับผม บอกรายละเอียดแล้วก็ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ต่อไปเปิดกล่องกันดีกว่า เปิดกล่องมาก็เจอกับ ถุงใส่นะครับผม นี่แค่นี้เลย แล้วก็คู่มือดูคู่มือกันก่อนดีกว่า คู่มือก็เป็นแผ่นพับเลยนะครับผม แค่นี้เลย มีแผงมาให้แค่สามแผงนะ วิธีการประกอบก็แค่นี้เลยนะครับผม โดยสามารถตัดตัวชิ้นนี้ไปใส่แทน การ์ดได้นะ นี่ก็ด้านหลังนะครับ ส่วนของแผงก็ผมตัดแป๊บนึงนะ ก็แผงทั้งหมดก็มีตามนี้เลยครับผม สามแผง โดยจะเป็นแผงสีขาวนะครับผม แผง เอ หนึ่ง อันนี้ชิ้นส่วนหลุดนะ ไม่มีอะไรมากแค่นี้เลย อันนี้ เอ สอง มีแค่สามชิ้นเท่านั้นนะครับผม แล้วก็แผง B จะเป็นพาร์ทใสสีออก ดำหม่นๆนะครับผม ทำออกเทาๆหน่อยๆ มีแค่สองชิ้นแค่นั้นแหละ แผง B ไม่น่าจะประกอบยากนะครับผม เอาไว้เจอหลังจากประกอบเสร็จแล้วไปกันเลย ก็กลับมาหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ของที่มีให้พวกในกล่องหลังจากประกอบเสร็จก็ดังนี้เลย Action base หนึ่งอัน แค่นี้เลยนะครับผม ก็ สำหรับตัวนี้นะครับผม วิธีการใช้งานก็แค่ Action base ทั่วไปเลย ก็จะมีรูเสียบตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่มันจะไม่ดี พูดตรงนี้แล้วกันนะ ที่มันจะไม่ดีนะครับผมก็คือ มัน ถ้าหากว่าเราอยากปรับระดับใช่ไหม ปกติอะเราสามารถกึกกึกกึกได้เลยใช่ป่ะครับ แต่ว่าตัวนี้ เราจะต้องถอดออกมานะครับ เพื่อจะปรับระดับ อย่างนี้ เราต้องถอดออกมาอีกทีหนึ่ง เพื่อปรับระดับอีกทีหนึ่ง ถึงจะได้นะครับผม ถ้าหากว่ากึกกึกกึกอย่างนี้ มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า อนาคตผมว่ามันหลวมแน่นอนเลย ในคู่มือเขาก็แนะนำให้ทำอย่างนี้นะครับผม ตรงช่วงนี้ก็เหมือนกัน ต้องทำอย่างนี้เอานะครับ ต้องถอดแล้วแปะเอา ถอดแล้วแปะเอาแทน โดยจะมีจุดขยับทั้งหมดสองจุด คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แค่นี้เลย แล้วก็ลูกเล่นอย่างหนึ่งของเขาก็คือตรงนี้ โดยสามารถเปิดออกมาได้ เป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็สามารถเอาการ์ดหรือว่าอะไรก็ตามที่มันขนาดพอดีครับผมใส่เข้าไปได้ โดยอันนี้ มันจะอยู่ในคู่มือนะครับผม เราสามารถตัดตามรอยปะแล้วก็เอามาใส่ได้เลย ก็จะเหมือนกันในแอนิเมชันเลยนะครับผม ก็จะเป็นชื่อของ Builder นะครับผม Fighter แล้วก็ Scale Card นะครับ อันนี้เราก็สามารถเขียนได้เลยนะ ตามใจเลยว่าเราอยากจะเขียนอะไรลงไป มีมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ วิธีการใส่ก็แค่นี้เลย ใส่เข้าไปกึก แล้วก็ปิด เรียบร้อยนะครับ มันจะมีอีกลูกเล่นหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ มันเป็นฐานใส เห็นไหมตรงนี้ คือข้างหลังเนี่ยครับ เขาออกแบบมาเพื่อให้ใส่ แอล อี ดี เข้าไปได้ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้มีมาให้ในกล่องนะ ต้องซื้อแยกเอา ถ้าหากว่าใส่เข้าไปแล้วเปิดไฟก็จะ สว่างขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ลูกเล่นสุดท้ายของเขานะครับ ก็คือตัวนี้มันสามารถถอดงี้ได้ ถ้าหากว่าเราไม่อยากใช้เป็น Action Base เราแค่อยากตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ก็ หักมันลงมาได้เลย อย่างนี้ หลังจากนั้นก็ จึ๊บ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ เพราะว่าอนิเมะมันก็แค่วางไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับผม มันไม่ได้เอาไว้ตั้งอะไรหรอก ก็เป็นประมาณนี้เลย หรือว่าจะตั้งโชว์กับ เอ็ม จี ก็ได้นะ แล้วแต่ ก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับผม ก็ขั้นแรกเลย หันหน้ามันกลับมา มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับผม สไลด์ล็อกจึ๊ก เรียบร้อย เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม จากนั้นเราก็ปรับองศามุมได้เลย ในการถอดออกมา แล้วก็เสียบกลับเข้าไป อันนี้ก็ ถอดออกมาแล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะครับผม เอาจริงๆเราก็ฝืนมันได้นะ แต่ว่าอนาคตน่าจะพังแน่นอน ถ้าว่าฝืนบ่อยๆนะครับผม ที่การใช้ก็แค่ อันนี้เป็นนายแบบของเรานะครับผม ก็คือตัว เอส ที Sengoku นั่นเองนะครับผม มันมาจากภาค Build Fighter เหมือนกันนะ ก็ลองเสียบเข้าไปได้เลย จะมีรูตรงข้างล่างนะครับผม ก็เสียบเข้าไป เหมือนกับ Action Base ปกติเลย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับเนี่ย จากที่ลอง แต่มันก็ได้อยู่แหละ ก็ Action ท่าไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เวลาเสียบเข้ากับ Action Base นะครับ ถ้าอยากให้สูงก็ปรับระดับได้ ก็จะประมาณนี้ หลวมนะครับเนี่ย จากที่ผมลอง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวกันพลาของผม หรือว่าเป็นที่ฐานรูมันเล็กนะ แต่มันหลวมมากเลยอะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัว HG เราเสียบเข้าไป ต่อมาเรามาลองกับ ตัว SD กันบ้างนะครับผม เพราะว่า SD ก็มีรูเหมือนกัน ก็ลองเสียบดู ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้จะเป็น เอส ดี เอ็กซ์ ตัวของ Gundam Barbatos นะครับ ได้เหมือนกัน ต่อมาก็ เฮ้ย SD อันนี้แน่นเลยนะครับผม ต่อมาก็มาลองตัวของ Entry Grade นะครับผม ปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ได้เหมือนกันครับผม ก็เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้เลย ก็อันนี้จะเปรียบเทียบความสวยงามของ Action Base แต่ละแบบนะครับผม ที่ผมเคยรีวิวไป อันนี้ไม่ใช่ความสูงสูงสุดนะครับ ถ้าความสูงสูงสุด อันนี้จะสูงสุดนะ แล้วลองมาด้วยอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่เตี้ยที่สุดนะครับผม ก็แล้วแต่ชอบเลยกันนะครับผมว่าชอบแบบไหน ก็มาถึงช่วงสรุปแล้วผมสำหรับตัว BUILD CUSTOM GP BASE Gunpla Display Base นะครับผม ก็ดูเรื่องแรกเลย ความง่ายการประกอบ สำหรับความง่ายการประกอบ Action Base อันนี้นะครับผม มีแผงมาให้หมด สาม แผง และแต่ละชิ้นส่วนก็มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ้าว่าประกอบจริงๆก็ไม่น่าจะเกิน สิบ นาทีหรอกครับ ในส่วนของเอาไว้เสียบนะครับ ก็สามารถตัดได้จากคู่มือได้เลย โดยใช้กรรไกรหรือคีมก็ได้แล้วแต่ แต่ใช้กรรไกรน่าง่ายกว่านะ เพราะฉะนั้นผมให้ไปเลย ห้าเขาครับผม ต่อมาจุดขยับและความแข็งแรง สำหรับจุดขยับ Action Base อันนี้นะครับผม มันจะสามารถขยับได้ สอง จุด ก็คือจุดต้นฐานกับจุดปลายฐานนะครับ แต่ว่ามันจะลำบากกว่า Action Base อื่นๆก็คือ มันจะต้องถอดแล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะครับผม มันไม่มีส่วนของตัวล็อกหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างนะครับ เพื่อไม่ได้เป็น Action Base ก็ได้ สามารถพับมันลงไปได้นะครับผม สำหรับความแข็งแรงตัวนี้ก็แข็งแรงมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมให้ไปเลย สี่เขานะครับผม ต่อมาความสวยงาม สำหรับความสวยงาม Action Base อันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผม นี่ถ้าคนที่ดูภาค Build Fighter มาแล้วอินๆนะ ยิ่งรู้สึกสวยขึ้นไปอีกเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ดีไซน์แบบ Action Base ทั่วๆไปครับผม มันเป็นดีไซน์จากในอนิเมะ เพราะฉะนั้นก็สวยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึง แล้วก็สามารถติดไฟเพิ่มเข้าไปได้ด้วย ถ้าหากว่าซื้อไฟเพิ่มเข้ามาติดอีกนี่น่าจะสวยขึ้นอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นผมให้ไปเลย ห้าเขาครับผม ต่อมาเรื่องของความคุ้มค่านะครับผม สำหรับ Action Base อันนี้ผมได้มาราคาประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาท ก็ถ้าหากว่าคุณไม่ใช่แฟนของภาค Build Fighter โดยตรงนะครับผม ผมว่าซื้อ Action Base ปกติก็ได้นะ ด้วยออปชันอะไรต่างๆของเขาผมว่า Action Base ปกติมันดีกว่าด้วยซ้ำนะ แต่ว่าอันนี้เขาจะเน้นขายพวกกิมมิค แล้วก็รูปทรงรูปลักษณ์ของเขานะครับผม ที่ถอดแบบมาจากอนิเมะเลย ซึ่งก็สวยอยู่นะ แฟนภาคนี้ไม่ควรพลาด เพราะฉะนั้นผมให้ไปเลย สี่เขาครับผม ก็จบแล้วครับผม สำหรับรีวิวตัวของ BUILD CUSTOM GP BASE Gunpla Display Base ก็ถ้าหากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าหากไม่ชอบตรงไหนก็สามารถพิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้ สามารถดูวิดีโออื่นได้ทางด้านขวามือ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย